วิสัยหเศรษฐีบอกว่า เรานั้นไม่เคยมีความปรารถนาจะเป็นท้าวสักกะเทวราชเลย เราทำทานเพื่อมุ่งพระสัพพัญญุตญาณ อยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากพ้นจากวัฏฏะสงสารอยากโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏฏะด้วย มีเรื่องมีแรงลุกขึ้นมาตอบอย่างองอาจเลยเนี่ยทั้งๆที่อดอาหารมาหลายวันเหนื่อยก็เหนื่อยลืมไปว่าไม่ได้รับทานอาหารมาหลายวันลืมไปว่าแดดร้อนลืมว่ากำลังหิวลืมไปว่ากำลังกระหาย เพราะว่ามีที่ไหนเนี่ยเป็นพระอินทร์ซะเปล่ามาพูดไม่เข้าท่า เลยหันหลังให้ท้าวสักกะนะ ไม่สน ไม่อยากมองให้เสียลูกตาหรอก พูดอะไรก็ไม่เข้าท่า เป็นท้าวสักกะได้อย่างไรเนี่ย พระอินทร์ก็มาลูบหลังเลย โอ้ท่านเศรษฐี เราน่ะลองใจท่านหรอกเพราะรักดอกจึงหยอกเล่นโอ้มีคำพูดเพราะๆ พอลูบหลังปั๊บนี่รวยเลย เศรษฐีรวยขึ้นมาด้วยอานุภาพท้าวสักกะเพราะว่าตอนนี้ท้าวสักกะสบายใจแล้วว่าไม่ได้หวังจะเป็นท้าวสักกะ มาลูบหลังทรัพย์เกิดขึ้นและปลอบใจบอกนี่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะเอาให้ทรัพย์ที่ของเธอหายไปนั้นมีมากกว่าเดิมเข้าไปอีก นี่เห็นไม่รวยกว่าเข้าไปอีกแล้วก็โอ้โหอีกเยอะแยะเลยข้าวปลาอาหารเต็มเลยข้าทาสบริพารก็กลับคืนมา ถ้าเล่าให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟังว่า เธอ จะเสียกำลังใจเลย เราน่ะเคยเป็นยิ่งกว่าเธอซะอีก แต่เรายัง ไม่ขาดในการทำทานเลย นี่เธอทำทานด้วยน้ำผักดอนก็เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะให้มีกำลังใจสร้างมหาทานบารมีกันต่อไปเถอะอย่าท้อเลย เห็นไหมจ๊ะ นี่คือประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราสมัยเสวยพระชาติเป็นวิสัยหะเศรษฐี